หนังสือนี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมันคนเฮานะครับ เป็นหนังสือแห่งข่าวดีแล้วนะครับเนาะเป็นหนังสือที่จะสอนเฮาในการดำเนินชีวิตทุกๆอย่างนะครับศาสตร์ทุกศาสตร์ คนในทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็มีเป็นสมบัติของตัวเก่าด้วย สวัสดีครับพี่น้องที่ฮักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขอ อู้จากับพี่น้องในภาษากำเมืองนะครับ ผมขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อ จันทรชัย ชัยวงศ์ครับชื่อเล่นว่าจันนะครับ ผมอยู่ที่โบสถ์คริสเตียนล่องอ้ออำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ แต่บัดนี้แปลกใจว่าสำเนียงผมจะได้ว่าบ่ใช่คนเชียงใหม่นะครับ เพราะว่าผมมีพื้นเพเกิดที่จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ได้เข้ามาทำงานที่เชียงใหม่นี่ประมาณสองปีปลายแล้วครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนกับพี่น้องคนเมืองทุกท่านนะครับ ที่จะรู้จักกับเรื่องราวของหนังสือ หนังสือนี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับมันคนเฮานะครับ คนเฮาว่าจะมีคน มีความรู้อย่างหรือว่าบ่มีความรู้อย่างเต่าใดเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เฮาได้อ่าน ได้ศึกษาในหนังสือนั่นนะครับ ก็หนังสือนี่เป็นหนังสือแห่งข่าวดีแล้วนะครับเนาะเป็นหนังสือที่จะ สอนเฮาในการดำเนินชีวิตทุกๆอย่างนะครับ ศาสตร์ทุกศาสตร์ก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ อันพี่น้องคนเมืองครับ หนังสือเล่มนี้ มันมีหลายภาษาด้วยนะความจริงน่ะ มีต้นฉบับเป็นแห่งภาษาหนึ่งแล้วก็เปิดมาแปลเป็นแห่งหลายภาษานะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่ขายดีเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่คนในทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็มีเป็นสมบัติของตัวเก่าด้วยนักที่สุดเหมือนกันนะครับ หนังสือเล่มนั้นชื่อว่าหนังสือพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับ อันนี้คือชื่อภาษาเต็มเปิดจะห้องว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับ ถ้าเป็นอันฝรั่งเปิดห้องว่า ไบเบิลนี่นะพระคัมภีร์ไบเบิลนี่นะครับเนาะแต่เฮาห้องสั้นๆง่ายๆว่าพระคัมภีร์นี่ก็ได้นะครับ พระคัมภีร์ของคริสเตียนนี่แหละครับสำหรับเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะครับ มันเป็นคำสอนพี่น้องเป็นคำสอน เป็นเรื่องของศีลธรรมมโนธรรม เรื่องการดำเนินชีวิตนะครับ แล้วก็เรื่องของความเป็นมาของมนุษย์ด้วยนะครับ ว่าเฮามาจากไหนเฮาจะไปที่ไหน และเฮามาเนี่ยอย่างอยู่ในโลกนี้นะครับ แล้วก็มันเป็นการเปิดเผยหรือสำแดงถึงความฮักที่ยิ่งใหญ่นะครับ ที่ผ่านทางหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้บ่ได้เขียนเรื่องศีลธรรมมโนธรรมอย่างเดียวครับพี่น้องครับ อ่าเปิ้นได้เขียนเป็นอันหลักประวัติศาสตร์ ซึ่งก็ ตรงกับประวัติศาสตร์โลกนี้ในหนังสือหลายๆเล่มที่ได้บันทึกไว้นั่นนะครับ แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็ได้แปลเป็นหลายภาษานะครับเนาะหลายร้อยภาษาด้วยนะครับ แล้วก็ส่ง ไปยังตี้ต่างๆนะครับ หลายประเทศทั่วโลกนะครับ ปี้น้องครับ มันเป๋นหนังสือตี้เป๋นกำสอน เป๋นความเจื้อนะครับ แล้วก็เป๋นหนังสือเป๋นธรรมะครับ บรรจุโดยธรรมะโดยกำสอนอยู่ในหั้นครับ มนุษย์เฮานี่แหละเขียนครับ แต่ว่าเขียนโดยตี้บ่ได้ใจ๊สติปัญญาของมนุษย์เขียนนะครับ หมายความว่าเขาเขียนขึ้นโดยได้ฮับก๋านดลใจ๋อะครับ กำว่าดลใจ๋นี่ก็คือว่าหมายถึงว่าใจ๊วิธีก๋านเขียนเนี่ยจากผู้ใดผู้นึ่งตี้ดลใจ๋หื้อเขาเขียนในเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นขึ้นมานะครับ โดยตี้บ่ได้เอาความคิดความฮู้หรือว่าสติปัญญาของตั๋วเก่าในก๋านเขียนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หนังสือเล่มนี้จึงเป๋นหนังสือตี้สำคัญ มีคนเขียนตั้งแต่อันมนุษย์ธรรมดาเนี่ยครับ คนธรรมดาเนี่ย ไปจ๋นเถิงอันระดับพระมหากษัตริย์นะครับ ตี้เขียนในหนังสือเล่มนี้เนาะ แล้วก็มีจ๋ำนวนคนเขียนเนี่ยนักครับ แล้วก็มีสำหรับเล่มตี้อยู่บรรจุอยู่ในหนังสือเล่มใหญ่ๆน่ะ มีแยกย่อยแหมหลายเล่มนะครับ ก็แบ่งเป๋นสองภาคนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ตี้ฮ้องว่าพระคัมภีร์เนี่ยนะครับ เริ่มต้นภาคแรกก็คือว่าภาคพันธสัญญาเดิม หรือว่าภาคพันธสัญญาเก่านั่นนะครับ แล้วก็แหมภาคนึ่งเป๋นภาคแห่งพันธสัญญาใหม่นะครับ ภาคพันธสัญญาใหม่นี่ก็เริ่มตั้งแต่สมัยตี้พระเจ้าพระเยซูมาบังเกิดเป๋นมนุษย์นะครับ เป๋นเรื่องราวของพระเยซูนะครับ ตี้ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มใหญ่นี่นะครับ ตึงหมดนั้นมี หกสิบหก เล่มครับ รวมอยู่ในหั้นนะครับ ก็เป๋นหนังสือภาคพันธสัญญาเก่าสัญญาเดิมเนี่ยนะครับ สามสิบเก้า เล่ม แล้วก็เป๋นหนังสือตี้เฮาฮ้องกั๋นว่าภาคพันธสัญญาใหม่เนี่ย ยี่สิบเจ็ด เล่มนะครับ มีหมดครับในหั้นครับ มีวิธีก๋านในก๋านดำเนินชีวิต มีวิธีก๋านในก๋านตี้จะทำอะหยังต่างๆก็ต๋ามใน ในก๋านดำเนินชีวิตของแต่ละคนแต่ละเรื่องนะครับ แต่เน้นในเรื่องความรอดชีวิตนิรันดร์ด้านจิตวิญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ หนังสือเล่มนี้สำคัญครับ แล้วก็ขายดีที่สุดเล่มหนึ่งในโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะมีหนังสือเล่มนี้สำหรับที่จะเป็นอันสิ่งที่จะจี้ทางบอกทางเขาในการดำเนินชีวิต โดยเฉพาะด้านจิตวิญญาณนะครับ หนังสือเล่มนี้ไผเป็นคนดลบันดาลหรือว่าดลใจให้คนเขียนนะครับ ตามความเชื่อของพี่น้องคริสเตียนนั่นแหละเขาเชื่อว่าพระเจ้านะครับเป็นผู้ที่ดลจิตดลใจให้มนุษย์เฮาเนี่ยครับเป็นคนเขียนเป็นคนบันทึกขึ้น เพื่อจะเป็นการสื่อสารข่าวสารความฮักของพระเจ้าน่ะผ่านหนังสือเล่มนี้มายังมนุษย์ที่เป็นคนผิดคนบาปในโลกนี้นะครับ เพราะว่าอันหลังจากที่มนุษย์เฮาบ่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วเนี่ยความผิดบาปนั้นก็มากั้นในการที่จะเฮาจะต้องปะกับพระองค์ต่อหน้าเนี่ยนะครับ มันบ่ได้แล้วครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็จึงสื่อสารผ่านทางหนังสือเล่มเนี่ยครับ ก็คือพระคัมภีร์เนี่ยผ่านทางอัน ผู้รับใช้ผ่านทางมนุษย์ผ่านทางศาสดากรที่คริสเตียนอู้กันเนี่ยนะครับได้เขียนไว้แล้วก็นำไป สอนนำไปแบ่งปันนำไปเทศนานะครับ บันทึกถึง โลกนี้และความหวังในโลกหน้าด้วยครับพี่น้องความหวังในโลกหน้าหลังจากที่ตายแล้วเนี่ยเราจะมีความหวังจะได้ผ่องสำหรับชีวิตของเราเนาะแล้วก็บอกต้นต่อว่าเฮามาจากไหนพระเจ้าสร้างเฮามาจากอะไรหยังนะครับ แล้วก็เมื่อเฮาตายแล้วเนี่ย เฮาจะกลับไปที่ไหนเฮาจะเป็นจะได้นะครับอันนั้นได้ศึกษาในหนังสือเล่มนี้ให้เลือกขึ้นเฮาก็จะฮู้จักนะครับเพราะอันจุดศูนย์รวมของหนังสือเล่มนี้นะครับที่เฮาฮ้องว่าพระคัมภีร์นะครับมันเป็นการเปิดเผยพระเจ้าและตีแผ่มนุษยชาติเฮาเนี่ยนะครับตีแผ่สถานะวิกฤตของเฮาและเปิดเผยถึงวิธีแก้ไขปัญหาโดยพระเจ้าโดยพระองค์นั่นนะครับแสดงให้หันว่ามนุษย์นั้นได้หลงหายไปครับพี่น้องและก็ได้ห่างเหินไปจากพระเจ้า และก็ได้เปิดเผยให้หันว่านะครับพระเยซู ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ผู้ค้นพบและนำเฮาปิกไปหาพระเจ้าแห่งข้างหนึ่งนะครับอันนี้เป็นหลักของหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็พระเยซูคริสต์ทรงเป็นจุดศูนย์กลางของพระคัมภีร์เล่มนี้นะครับพระธรรมภาคพันธสัญญาเดิมเนี่ยนำเสนอพระบุตรของพระเจ้าว่าทรงเป็นพระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่ของโลกหรือผู้ถูกเจิมนะแล้วแต่ว่าเขาจะฮ้องอย่างเนาะ อันนั้นคือพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมเนี่ยเล่มเก่าเนี่ยเปิ่นได้บันทึกไว้แล้วนะครับว่าจะมีผู้หนึ่งนะครับที่จะมา นำเอามนุษย์เนี่ยปิกไปหาพระเจ้าซึ่งเป็นพระผู้สร้างเขาเนี่ย นะครับนั่นก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองนะครับแล้วก็ พระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับได้เปิดเผยพระองค์ว่าทรงเป็นพระเยซูคริสต์ คือเป็นพระผู้ช่วยให้รอด นะครับรอดจากอย่างครับ รอดจากความผิดความบาปรอดจากการอสัตย์อธรรม รอดจากในสิ่งที่บดีที่จะนำให้ คนคนนั้น นำไปสู่ในทางที่ประสบกับปัญหาชีวิตในด้านเหล่านี้แล้วก็หลังจากที่เขาได้สิ้นชีวิตแล้วเนี่ย อนาคตของเขาในเมื่อถึงเวลามีการพิพากษาเนี่ยเขาก็จะตกลงไปสู่บึงไฟแห่งนรกแต่ว่าคนทั่วๆไปเปิ่นฮ้องว่า นรกเนี่ยตามคนที่ ทั่วๆไปเป็นอู้กันเนี่ยนะครับแต่ในพระคัมภีร์เขาได้บอกว่าบึงไฟกำมะถันหรือบึงไฟแห่งนรกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นครับผมจะสรุปสั้นๆในหนังสือเล่มนี้ในตอนท้ายนี่นะครับว่าพระคัมภีร์ธรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี่นะครับมีความเป็นมาหรือความหมายจะใดเนาะผมจะสรุปสั้นๆว่าพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งพันธสัญญาเดิมและก็พันธสัญญาใหม่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่เขียนขึ้นมาจากการดลใจของพระเจ้าผ่านทางผู้บริสุทธิ์ของพระองค์นะครับแล้วก็เป็นผู้ได้สอนและเขียนไว้ตามที่ได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับในพระวจนะนี้พระเจ้าได้ทรงมอบความรู้ที่จำเป็นสำหรับความรอดพ้นจากบาปให้แก่มนุษยชาตินะครับพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์เล่มนี้นะครับได้เปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้า ตี้บ่ได้ผิดพลาดเลยนะครับ เป๋นมาตรฐานในก๋านประพฤติปฏิบัตินะครับ และเป๋นสิ่งตี้ตรวจสอบก๋านดำเนินชีวิตนะครับ เป๋นสิ่งตี้เปิดเผยหื้อหันเถิงหลักข้อเจื้อด้วยสิทธิอำนาจ และก็เป๋นก๋านบันทึกหื้อเห็นเถิงพระราชกิจของพระเจ้าในประวัติศาสตร์ตี้สามารถตี้จะเจื้อถือได้ครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้สำคัญครับ บ่ใจ้เป๋นหนังสือของ อ่า คนทั่วไปตี้จะอ่าน เป๋นนิยายตี้เขียนขึ้นมาโดย อ่า ก๋านมโนภาพวาดภาพว่าเป๋นเรื่องนั้นเรื่องนี้ บ่ใจ้ครับ อันนี้เขียนขึ้นมาแล้วก็เป๋นเนื้อหาเรื่องธรรมะ เขียนขึ้นมาจากก๋านดลใจ๋จากพระเจ้านะครับ หื้อกับ อ่า ผู้เผยชนะหรือว่าผู้บริสุทธิ์นะครับ ตี้พระเจ้าได้จัดเตรียมหื้อท่านเหล่านั้นได้เขียนไว้ เพื่อจะเป๋นสื่อกลางนะครับ ในก๋านตี้จะหื้อมนุษย์เนี่ยได้ฮู้จักกับพระเจ้านักยิ่งขึ้น แล้วก็มีแนวทางมีหนทางตี้เขาจะปิ๊กไปหาพระเจ้าได้นะครับ ก็ขอบคุณปี้น้องทุกๆท่านครับ บ่ว่าจะอยู่ตี้ไหนเนาะ ก็เป๋นสิ่งตี้น่าสนใจ๋นะครับ ตี้เฮาจะเฮียนฮู้ร่วมกั๋นสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ นะ เฮาเจื้อว่าจะเป๋นหนังสือนำทางในก๋านดำเนินชีวิตในโลกนี้ แล้วก็โลกถัดไปตวยนะครับ ก็ขอปี้น้องได้ฮับความสุข มีสันติสุขในก๋านดำเนินชีวิต ได้ฮับพระพร มีสุขภาพร่างกายตี้ดีนะครับ เนี่ยก๋านทำมาหากิ๋นอาชีพอะหยังต่างๆ เนาะ ก็ขอหื้อประสบผลสำเร็จ ลูกหลานก็เจื้อฟังนะครับ แล้วก็มีจิตใจ๋ตี้ฮักคนอื่นๆ ตวยนะครับ ก็ขอบคุณจะนักครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ สวัสดีครับ